สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือไบร์ทชินวัตรผู้ต้องหาในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โพสต์ข้อความบน Facebook ระบุว่า ศาลพิพากษาจำคุก สาม ปีในคดี หนึ่งหนึ่งสอง แต่ศาลแจ้งว่าผมได้กลับตัวกลับใจและได้ทำงานบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมจึงให้รอลงอาญาไว้ สอง ปีพร้อมอยู่ในการดูแลของคุมประพฤติ ส่วนคดีพรบฉุกเฉินให้ปรับ สองร้อย บาทลดเหลือ หนึ่งร้อย บาท อามินได้มีโอกาสทำความดีแท้ๆเป็นคนแผ่นดินต่อไปครับ นายชินวัตรระบุว่าศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นคดีแรกที่ผมทำการสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ที่ผ่านมาผมเคยหลงผิดบัดนี้ดวงตาผมได้เห็นธรรมแล้ว ขอพระบารมีพระองค์ท่านทรงปกปักรักษาให้กระผมได้มีโอกาสทดแทนบุญคุณแผ่นดินในการทำหน้าที่เป็นผู้นำชุมชนเพื่อความผาสุกของพี่น้องในชุมชนตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่าน อามีนน้อมรับคำตัดสินของศาลไม่ว่าจะออกมารูปแบบใดก็ตามหากศาลตัดสินจำคุกกระผมก็น้อมรับคำตัดสินส่วนหน้าที่ในการพัฒนาชุมชนทีมงานคณะกรรมการชุมชนที่เหลืออยู่จะดำเนินการทำตามปณิธานที่ตั้งไว้ต่อไป หากศาลตัดสินให้รอลงอาญาผมจะทำหน้าที่ที่พี่น้องประชาชนได้มอบหมายให้กับผมได้ทำการพัฒนาชุมชนอย่างเต็มที่แน่นอน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ